สวัสดีครับผมปากับผมมาแล้วนะครับ หนานเตนะครับจากรายการหนานเตอินดี้นะครับวันนี้ มี FC ของผมทำเกี่ยวกับลาบควายนะครับวันนี้จัดให้เลยนะครับ วันนี้เมนูเด็ดของผมคือลาบควายนะครับผม เดี๋ยวให้ไปพอกรรมวิธีกันนะครับก่อนอื่นนั้นก็ขอ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและมาได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ไปเอาไปพอกันลาบควายกันเลยครับผมไป
ใส่เอาเกลือมาใส่ มันทำปฏิกิริยากับเลือดเลย
นี่ครับผมเทคนิคในการลาบนะครับ ที่ให้มันเหนียวนะครับต้องใส่บักแขว้งเข้าไปด้วยสัก2-3แกนเพื่อให้มันเหนียว โอเคครับเดี๋ยวไปรายการอื่นครับผม โอเคครับผม นี่ขั้นตอนในการทำพริกลาบนะครับ
ครับคั่วก่อน
คั่วพริกก่อนครับผมคั่วให้มันหอมแล้วก็
เอาไว้เลยเอา
เดี๋ยวมาโขลกกันนะครับผม
เอาไว้แม่เอาไว้ถุงเอามาครับ
เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ
โอเคเครื่องเทศครับ
ครับผมตามด้วยบักแขว้งเครื่องเทศครับผม นี่คั่วมันหอมๆนะครับเดี๋ยวให้ไปทำวิธีการตำเครื่องมันนะครับผม
คั่วไฟอ่อนๆเนาะนั่นเนาะ
ไฟอ่อนๆครับ
นี่ครับ
นวดค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับเหมือนเอานวดอันนี้นะครับ
เนียงก็เนียงไป
ค่อยๆเนียงไปครับผม
จะไปใจฮ้อนมันซึ่งมีเนี้ย
เดี๋ยวให้ไป <laughs> เดี๋ยวเอาไปรายการอื่นนะครับผม
มันสูบบุหรี่เดี๋ยวเอากระแส
นี่ครับผมเครื่องปรุง ขวดนายนะครับ ย่อขวดนาย
ไปได้ไหมพี่
เดี๋ยวนะฮะเอาไปต้มกันนะครับเพื่อ แล้วก็นี่ครับเครื่องเทศที่เอาคั่วแล้วเดี๋ยวเราจะทำวิธีการตำนะครับผม
พี่ยานะเพียอะไรกันให้เอา
นี่เพี้ยหรือว่าดีครับ ไปครับต้มขวดนายก่อนครับผม โอเคครับผมมาถึงขั้นตอนนี้ ต้มขวดนายครับผม ให้ใส่เพี้ยลงไปนะโอเคใส่เพี้ย
เพียหัวดี
เพี้ยหัวดีครับผมนี่ใส่ไปเลยครับไข่มะโขมก็ใส่ไปนักๆหน่อย
อันนี้แบ่งมาจะเอาใส่ต้มผมให้มืด
อันนี้โอเคครับผม
จะเอาน้ำนี่เนี่ยแล้วก็เอาใส่ต้ม
เดี๋ยวเราจะเอาคนนายเขาลงต้มนะครับ นี่นะคนนายคนนี้ครับ นี่ เราจะต้มเป็นบางอย่างนะครับ บางอย่างก็ ต้องต้มครับ ใส่ลงไปเลย ต้มเข้าไป
น้ำหน่อยกะ
น้ำมันในรถตะกี้เหรอ
ไอ้ใส่น้ำก่อนน้ำหน่อยก่อนน้ำหน่อยก่อน
มาครับนี่เลย ใส่
ไอ้กำลังไอ้
ย่อคะแนนบ่ต้องต้มนะครับ
อันนี้จะเอาดิบ
อันนี้เอาดิบครับนี่มาต้ม
เอาดิบตับดิบบอก
ตับมาต้องดิบครับอันตราย
ตับ อันตราย
ครับผม
อันนี้เอาดิบอันเดียวเนาะ
ลวกเลย
ลวกครับ
ทำไม ยกขึ้นมาใหม่อ่ะ
เอามาเทเลยครับ
ให้ดู
ใส่ตับนะครับ
เอาครับตับใส่ลงไปเลย ตามด้วยย่อคะแนนหรือว่าพระตวบนะครับ
<laughs>
โอเคครับผม มักขมกับไส้ขมนะครับนี่ตามด้วยนี่ครับ ย่อคะแนนเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเรา จะไปซอยเป็นตินๆนะครับ
เลยไอ้
โอเคครับผมตอนนี้ลาบมาถึงก็จะเลือกแล้วเดี๋ยวเราจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวให้มาตำพริก
เหนียว
เครื่องปรุงลาบนะครับผม
เหนียวหนัก
มาเลย
เอา ขั้นตอนของมันนะครับ
ขั้นตอนนะครับ
นี่ครัวเรียบร้อยนะครับ
เอาล่ะ
นี
โอ้ฮ้อนฮ้อน่ฮ้อนเบาๆครับผม เครื่องเทศปะแควนใส่ลงไปแล้วครับผม
ใส่ไปเลยครับ
ใส่พริกกี่แกนครับ
พริกแกง
100เนาะ
ใส่พริกครับ
เผ็ดไปกะ
นับได้71ครับ
เผ็ด11เนาะ
ครับ
ตามสูตรแล้วมั้งครับ
ตามสูตรครับผม71ซ้าย7ขวา5ครับผม นี
แม่
่
ก็อันนี้เอาไว้หน่อย
โอเคครับใส่แขวนแล้วใส่พริกตามไปเลยแล้ว
ใส่ครับเดี๋ยวอยู่ในนี้เลย
เป็นน้ำแข็งอยู่กะ
ครับ
เออว่าก่อนเพราะว่าตัวนั้นเราจะเอาใส่
เริ่มตำนะครับนี่ ตำให้มันละเอียดเลย
หอมตึงๆได้ไอ้แม่
<laughs>
<coughs>
นี่ครับวิธีการตำพริกลาบนะครับ
อยู่บ่อสร้างก็ได้กิน
โอเคครับผมหลังจากที่เราตำเครื่องเทศละเอียดแล้วนะครับใส่นี่เข้าไปเลยหอมขาวหอมแดงนะครับที่
หอมแดง หอมแดงจี
จี้มาเรียบร้อยเนาะ
มาแล้วเผาครับเพราะว่า
หรือว่าหมกนะครับ
หมกมาแล้วครับ
เดี๋ยวให้ใส่ลงไปแล้วก็ตำลงไปเลยครับ
ใส่ขาวแดงดึก
นี่ครับผม ตามสูตรไปเลยนะครับนี่
ห่อกะละมังเล็กเนอะ
สูตรนี้นะสมมติว่ามันอัน
กะละมังเล็ก
กุ้ยแล้วนะ เหลือไม่คืนนะเอามาจูบมือลำอยู่เลย
<laughs> เจ้าของมันบอกไว้อันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ตามลงไปนะครับ
รับประกันความหวาน
รับประกันความอร่อยเลยครับ
<laughs>
ผมหลังจากที่สุกแล้วตักขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปซอยเป็น ตีนน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวเอาไปซอยกันเลยครับผม นี่ครับผมวิธีการซอยก็น้อยนะครับ
ก็ได้ครัวที่มันสบาย
นี่ หลังจากที่
บางๆแหน
เราต้มมาแล้วเอามาซอยเป็น
อันนี้ดิบ
อันน้อยๆนะครับ ที่ดิบก็มีนะครับ ที่สุกก็มี
ดิบก่อน
ให้ซอยแล้วก็เอาไป ขั้นตอนในการยำต่อไปนะครับผม นี่ครับผม ซอยผักนะครับ
นั่งฮั่นนั่งฮั่น เอาน้องนั่งฮั่นบนนั่งเขานั่งเล่นบนฮั่น
หอมป้อมใบหอม ครับผม มาถึงขั้นตอนนี้เราจะเริ่มยำลาบกันแล้วครับ มา
ใส่จุโลให้หน่อยเนาะ
โอเคใส่เครื่องปรุงเข้าไปผงชูรสนะครับผม ตามสูตรแล้วครับนี่2ช้อน ตามด้วย
รสดีนิดหน่อย
รสดีนิดหน่อย นี่ครับรสดี นี่ใส่เข้าไป1ช้อนครับ
ครับ
ตามสูตรเลย ตามสูตร
อ้าว
นี่ครับ
ดีขม
ดีโขมครับ
กินขมกันเนาะหมูเฮาขมกันเนาะ
ผม
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแบ่งให้เขาที่เขามากินขมก็ได้ครับ
มักขมก็ใส่นักนะครับมามากก็ใส่ไปน้อยเดียว
แบ่งประเภทพ่องไว้ได้
นี่ครับ
โอเคครับ
จะเริ่มโคนแล้วครับนี่
ครับเมี่ยงกับพริกนี่ก่อนเนาะ
โอเค
เมี่ยงกับพริกแล้ว
น้ำน้ำก่อนน้ำต้ม
บะใส่ครับบะใส่
อ๋อน้ำมาใส่ครับผม
ครับ ลาบอย่างได้บะใส่น้ำเพียแปลกก่อนนะบะ
นะ
ลาบฟานอันนี้สูตรลาบฟานครับ
นี่สูตรลาบฟานนะครับผมนี่
ครับเพราะเขาบะใส่เพีย มันต้องเหนีย ดอยเต้านะ
<laughs> โกนเข้าไปครับ เรื่อยๆครับผม
นั่นนะ
คนโกนกับน้ำลายปุ๊คนไทยกับน้ำลายปุ๊ครับตอนนี้
แม่นนะ เมียกับหมาหมีเนี่ยกินคนเดียวถึงวันเนี่ย นึ่งข้าวกับเนี่ยคนเดียว ควายมากับลาบเนี่ยกินคนเดียวเขาได้เหมือนกันนะที่มันมาเนี่ยกินน่ะ
คนโกนจมครับ
โสด
เป็นบ่าวท่อมาเมินเพิ่นเขาได้ลูกก็ได้เมีย
โอ้มาเดียวเนี่ยหมอนข้างแตกไปแก่นเป็นแก่น เขาได้ที่เพิ่นว่า เพียบพร้อมอีกอ่ะมันจะมีป่ะฮะ
โอเคครับโกนไปเรื่อยๆครับผม นี่คนน้อยเราต้องโกนด้วยนะครับมาโกนแค่จีนกับพริกก่อน
ครับ อันนี้เราสุดลาบฟานเพราะว่าการลาบ ฟานเนี่ยมันเหมือนจะมีเพียเนาะ
ครับ
แล้วมันอย่างลอมอ่ะ
อันนี้ตามสูตรไปเลยนะครับ
ครับ
ตามสูตรของป่าเลยครับนี่จัดให้เลยสูตรใหญ่เลยครับ
อันนี้ลำอันนี้ลำเด้อ
เดี๋ยวเราลองไปจิ้มกันนะครับว่ามันจะลำว่าบ่ลำนะครับ
ครับผม เอาละเนาะจะเนียงคนน้อยเข้าหาแล้วเด้อ
เอาละครับ
เอาละเด้อ
ตอนนี้เริ่มเอาคนนายเข้าแล้วครับ
ครับ
นี่ ข้าวนึ่งสักปั้นครับเนาะ
กดทสี่ป้อนกันนะ ยอดบักกอกมีน้อยห้องหา นี่ป้อมีเตียวไก่นี่บ่ห้องเด้อนี่นะ มันจะเสี่ยงนะกะ นี่ข้าจะไปหาอีล่างัวมันเกิดข้าจะไปกินยำโฮกอย่าเป็นว่า <laughs> เป็นว่าประจีบเขาปะ ลูกใจมาให้กินลูกหอบุเมีย
คนโกนนี่เพื่ออารมณ์ดีนะครับเป็นงูนะครับ
ครับ เอ๊ะอันนี้เราอย่าเอาไว้เติมเนาะ
ครับผม อันนี้เหลือพริกไว้หน่อยนะครับ
อันนี้เอา อันนี้รสชาติกลางๆเอาเพราะว่าคนมันหลายเราจะแบ่งว่าคือหมูไม่ยิงห้องอีกอะ
เอาไว้เติม
โอ้ คนเท่าห้องอีกอะ ที่เปิ้นกลัวไม่กินเผ็ดแต่เฮานี่บ่ต้องกลัวดุเดือดแน่นอนเอาลูกนันเตจิ้มกำครับ
จิ้มมาได้นะครับตึกไทยอยู่ครับตอนนี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็จิ้มเดี๋ยวเขาก็
โอเคครับผม
เดี๋ยวผักนะครับได้ใส่ นี่เลย นี่ ใส่เข้าไปนะครับ
ไอ้หอมโดน
ผักพายหอมด้วน
หวา
นี่อันนี้จะลวกอ่ะ
นะครับหอมป้อมใบหอมนะครับ
เอาใส่ตัวกันต้มขมแม่
ใส่ไปเลยโกนครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราพร้อมที่จิ้มกันแล้วเดี๋ยวเราไป
นี่ห้องเนี่ยง่า
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกันแล้วครับผมเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการจิ้มนะครับตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะมา
ลอกตั้งแน่แต่ตอนหลังมันเปิดได้
จิ้มกันเลยนะครับ
มันมีประตูก็หรอครับ
ลองพอเลยครับนี่ นี่ครับผม
เหนียวนึก
ใส่ผักหน่อยครับใส่ผักหน่อย
บลิ้นไม้บลิ้นไม้บลิ้นไม้
รสชาติจะได้ครับผมลำเลยครับเดี๋ยวผมลำกำผม ลองลิ้นไหม
มาลิดไหมเอาตึงดุนเลยนะตึงดุนเลย
ดูนะครับเนาะ โอเคครับผมนี่
หวานจวด
โอเคครับเมนูนี้ เมนูเด็ดนะครับ ทำตาม FC ที่สั่งมานะครับผมต้องขอให้ทำลาบควายวันนี้ ก็คงต้องบอกนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ รสชาตินี้เลยครับผม ไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
ครับ
<laughs>